สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีเมถุนทุกท่าน คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายนะคะ ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เรามาดูกันดีกว่าในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก แล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีเมถุนเพิ่งมองว่า กว่าคุณจะได้เงินมาค่ะ คุณต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหม ทำได้ คุณเป็นคนเก่งนะคะ เหมือนเล็กพริกขี้หนูเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ทีนี้คือมันเหมือนความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆ มันมาพร้อม ๆ กันนะคะ ได้เงินเยอะไหมก็มองว่ามันจะได้เงินจากการที่เราทุ่มเทการทำงาน ถ้ายิ่งคุณขยันคุณจะยิ่งได้เงินนะคะ ถ้ายิ่งคุณรับงานเยอะคุณจะยิ่งมีเงินจะเป็นประเภทนั้นมากกว่านะคะ คือจะอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้เงินแน่ มันต้องทำนะคะ ในส่วนของการงาน มองว่าการงานนะคะมีโอกาสได้ในส่วนของงานเก่า การเอ็นดูจากเจ้านาย ความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ก็ได้อะค่ะ หรือลูกค้าเก่าๆที่กลับมาค่ะทำให้คุณมีในเรื่องของการเงินการงานที่ดีขึ้นนะคะ มองว่าการงานเนี่ยเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีนะคะ เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีอะค่ะ มองว่าการงานก็คือสบายนะคะสำหรับคุณนะคะ ในเรื่องของ ความรักนะคะ ความรักเนี่ยบางทีอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ในเรื่องของคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนาะอาจจะมีในเรื่องของว่าการเดินทาง อาจจะต้องมีระยะห่างระหว่างกัน หรือเขามีความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆอะค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ความรักบางทีอาจจะมีการชงเช้งกันบ้างนะคะ หรืออาจจะมีความห่างเหินกันบ้างนะคะ ส่วนของท่านที่ยังไม่มีเพิ่งมองว่าถ้าอยากเจอก็ต้องมีการเดินทางไปพบปะผู้คน ไปเจอคนโน้นคนนี้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดต่างๆอะค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่มองว่า ให้คุณขยันนะคะ ให้คุณพยายามเก็บเงินเก็บทองอะค่ะ แล้วชีวิตจะมีความสุขมีเงินมีทองเข้ามานะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าที่แบบมีเงินมีทองนะคะ ได้โปรเจกต์งานใหญ่ๆได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของเดือนกุมภาเพิ่งมองว่าในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ โดยสรุปถ้าเกิดคุณทำได้อย่างที่คิดอย่างที่พูดนะคะ มันจะทำให้เงินของคุณ ได้มาก้อนโตเลยด้วยซ้ำอะค่ะนะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวเพิ่มเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ กับบริวารไม่ว่าจะเป็นพวกหมาแมวสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะคะ ใช่ ก็คือมันจะยิ่งส่งเสริมให้คุณมีเงินมีทองเข้ามานะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วก็ เวลาทำงานก็คือยังไงก็พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ ฝากติดตามในส่วนของเพจดูดวงผึ้งน้อยที่ Facebook นะคะ แล้วก็ในส่วนของคลิปนะคะ YouTube นี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ชาวราศีเมถุนเงินมาตั้ง10เหรียญนะคะ เอาหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ